វេ
哎呦我的妈！
โอเค
ឥឡូវគាត់ចុះមកដល់ ផ្ទះឆេះ អស់ លីងបាទ
ขออนุญาตขำก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวขออ่านข่าวให้ฟังนิดนึงนะ
ប្រពន្ធ នៅ គោ ប្រាំពាន់ ដើម ផ្ទះ គាត់ឆេះអស់ ទាំងស្រុងបាទ
อัปเดตค่ะ นี่ค่ะ จากเหตุไฟไหม้บ้านของนาย
អំឡុង ពេល ប្រយុទ្ធ គឺ
พลทหาร
គាត់ឆេះ ម៉ូតូមួយគ្រឿង ដែរ គាត់ទទួលបានម៉ូតូហើយ តែឥឡូវ
กงไลเฮียงของกัมพูชา ซึ่งภรรยาของเขาได้จุดธูปเทียน
គឺឆេះ ផ្ទះ គាត់ទៀត បាទទិស ក្នុង ខ្មោច បាទ
เพื่อสาปแช่งทหารไทยค่ะ
ឥឡូវគ្មានសល់អីទេអវ៉ៃអវ៉ាន់ម៉ូតូឆេះក្នុងភ្លើងនឹង ទៀត
แต่ลืมทิ้งไว้ล่าสุดเพื่อนทหารของเขาได้เปิดรับบริจาคเงินแล้วครับโดยระบุว่า
ម៉ូតូ អីគេបង អាវេវ អាវេវ បាទម៉ូតូ វេវ ម្ចាស់គាត់បាទ
บ้านทหารกล้าของเราเกิดเพลิงไหม้ตอนบ่ายวันนี้
ឥឡូវគាត់
ผมขอขอบคุณพี่น้องชาวกัมพูชาเป็นการล่วงหน้าที่มีเมตตาและไม่ทอดทิ้งทหารกล้าตัวเล็กๆในนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ <laughs> กูขอขำก่อน <laughs> โอ้ยตายแล้ว คืออะไร ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว มึงจะมาสาปแช่งทำไม เออ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ไม่ต้องสาปมันก็เกิด ถ้ามันจะเกิด เออ เห็นไหม เป็นยังไงล่ะ ทีเนี้ย มึงก็โดนเองอะไรเอง กูไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ ได้แค่ ไม่สงสารหรอกสมน้ำหน้า